วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานคร ศาลนัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีหมายเลขดำ ออ่าง สี่เก้าสองสี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กลุ่มพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยร่วมกันชุมนุมที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาสิบเพื่อเป็นโจทก์ฟ้องนายสนธิอดีตแกนนำพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยและแนวร่วมคนอื่นๆอีก ยี่สิบเอ็ด คนจำเลยในความผิดฐานร่วมกันใช้กำลังข่มขืนใจหรือใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบในราชอาณาจักรหรือเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินโดยในวันนี้นายสนธิลิ้มทองกุลกับพวกเดินทางมาฟังคำพิพากษาโดยพร้อมเพรียงกันโดยมีกลุ่มที่มาสนับสนุนเดินทางมอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจด้วยกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำเลยซึ่งเป็นแกนนำได้ชักชวนประชาชนเข้าร่วมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อกดดันก่อความวุ่นวายให้นายสมัครสุนทรเวชลาออกจากนายกรัฐมนตรีโดยปิดล้อมสถานที่ราชการสภาเพื่อไม่ให้คณะรัฐมนตรีสส สวและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมสภาเพื่อไม่ให้นายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก สองหนึ่งห้า สองหนึ่งหก สามศูนย์เก้า สามหนึ่งศูนย์ จำเลยให้การปฏิเสธปีนี้เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลอาญาพิเคราะห์แล้วเห็นว่าการชุมนุมของพวกจำเลยเป็นการแสดงสัญลักษณ์ปราศัยที่สมเหตุผลห้ามปรามไม่ให้ก่อความรุนแรงถือเป็นการชุมนุมโดยสงบตามรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หกสิบสาม ได้รับรองไว้และแม้จะมีการกีดขวางกระทบการจราจรไปบ้างแต่ก็เป็นปกติของการชุมนุมแสดงออกตามสิทธิการชุมนุมตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ปรากฏว่ามีความรุนแรงหรือมีผู้ใดฝ่าฝืนทำให้ทรัพย์สินเสียหายพิพากษายกฟ้องต่อมาอัยการโจทยื่นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ตรวจสำเนาปรึกษาหารือแล้วว่าจำเลยร่วมกันชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธต่อสู้ตามหลักอหิงสาอีกทั้งศาลปกครองเคยมีคำวินิจฉัยว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจสลายการชุมนุมโดยใช้แก๊สน้ำตาเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุตามสิทธิขั้นพื้นฐานในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รวมทั้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนมีความเห็นเป็นการกระทำละเมิดต่อสิทธิมนุษยชนที่ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องจำเลยมานั้นศาลอุทธรณ์เห็นพ้องด้วยอุทธรณ์โจทก์สั่งไม่ขึ้นพิพากษายืน